สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแต๋วทำกินนะคะ วันนี้ป้าแต๋วจะทำขนมผักกาดค่ะ ขนมโบราณ เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ แป้งขนมผักกาด ถั่วงอก ขึ้นช่าย ไข่ น้ำ หัวผักกาดขาว ซอย ขูดฝอยค่ะ น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วดำหวานนะคะ กระเทียมเจียว เราก็มานวดแป้งกันเลยค่ะ จะใช้มือค่ะถึงจะสะดวก ล้างมือให้สะอาด นวดให้มันนิ่มเลยค่ะ นวดให้แป้งนิ่ม รู้ไหมว่าป้าแต๋วลืมอะไร ป้าแต๋วลืมแป้งเท้ายายม่อน เอามาผสมกับแป้งค่ะ ใส่ทีหลังก็ไม่เป็นไร หนึ่งช้อน
ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่นวดพอมันนิ่ม แป้งนิ่ม เราก็ใส่ขนมหัว ใส่หัวผักกาดค่ะ ผักกาดที่เราซอยไว้ นวดเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำให้มันสีสวยหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วหวานดำ กับน้ำปลาด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาด้วย น้ำตาลนิดหน่อย เราจะเอาไปนึ่งกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปทอด พิมพ์นี้เราต้องทาน้ำมันนะคะ แล้วเราก็เทแป้งที่เราผสมแล้ว เกลี่ยให้หน้ามันเรียบนะคะ เรามาทำการนึ่งกันเลยจ้า นึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะ สุกแล้วค่ะ ว่าไป อ่ะแล้วเราก็มาตัดกันนะคะ สามคนจะนะต้องหักสี่เรียบร้อยว่าเราก็จะเอาไปทอดกันนะคะ ไปไปทอดกันค่ะ นี่เราจะ จากนั้นต้องทดสอบ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ตอกไข่ใส่ค่ะ สามฟองสามคน แล้วก็ใส่ แป้งที่เราทอดไว้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ใส่เลยนะคะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงปรุงรสตามชอบจ้ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะเพราะทุกอย่าง เขาสุกแล้ว แป้งก็สุกแล้วถั่วงอกก็ไม่ต้องสุกมาก ปิดไฟเลย เสร็จแล้วค่ะขนมหัวผักกาดของช่องป้าแต๋วทำกินสูตรของป้าแต๋วนี่เอาไปทำตามดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแต๋วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ